โอ้ย วู้ จบที่แมคโครครับ อ่ะมาดูรอบสองครับ ตอนแรกก็นึกว่าแต่ นึกว่าแต่จะดึงตอนกลางวัน ก็ ทีมงานเขาว่า เอาแมคโครมา ดึงเลยก็ไปเอามาเลยครับอยู่โกดังณรงค์ทรัพย์ มาดูรอบนี้ก็น่าจะ ขึ้นได้อยู่ สปอตไลท์ขาดบ่ ตอนกลางคืนก็ไม่ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับต้องขออภัยด้วยครับ โอเค แล้วเทรลเลอร์จะไหลไหมน่ะ ต้องไปหนุนไปอะไรไว้ไหมเผื่อมันไหล เวลาสามทุ่มแล้ว ตอนนี้ฝนก็หยุดหยุดตกไปสักพักนะครับ เอาจะยืนตรงไหนนี่ เอาจบที่แมคโครครับ ตอนแรกก็เอาทั้งสิบล้อทั้งหกล้อรถไถ ลากแล้วก็แล้วไม่กระดิกเลย เพราะติดติดเฟืองท้ายด้วยครับเฟืองท้ายไปค้ำกับ กับลาดยาง ชมมุมนี้ครับ เออนั่นได้อยู่ ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ โอ้ย วู้ อันตรายเลยวะ อันตราย ขึ้นมาจนจนจนจะตั้งเลยวะ แต่ใส่ใส่สลิงประคองดีกว่าไม่เผื่อมันหลุดแล้วมันไหลลงไป
โซ่กับบ้านใช่ไหมเชล็ด เชล็ดไม่เครียดเลยเจ๊
เอา
เลิกได้เลิกได้ได้ได้พลิกลองลง
คล้อง
ก็เรื่องอยู่
เออคล้องไว้ กันมันล้มไปนู่น
กันเวียบูทนะวันนี้มันคือเวียบูทเลยตรงนั้นลูกแกเวียบูทเหรอ กันเวียบูทนี่ดูเลย
เออนะให้แต่ล้อหลังมันขึ้นน่าจะได้อยู่มั้ง นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย พอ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 
ได้เจ็ดเลย
<laughs> เอายังไงทีนี้ อู้ บางฝุ่นอันนี้คือค้ำค้ำทางแล้วนะนี่ ค้ำไอ้ลาดยางแล้ว
ไปไป เรื่องมาไปเอาคนลูก ไป
มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> อ๋อเสี่ยแม็กทำอะไรด้านในอีก น่าจะลื่นมั้งน่ะ
อ๋อ เมื่อเราอ่ะ
อ่ะของสลิงก่อนครับ
เอ๊ะใส่ในฟันไหม
ตอนนี้หัวทิ่มไปด้านล่างแล้วตอนนี้
การรถเลยลูกการรถเปลี่ยนการกองไปแล้วพ่อ เดี๋ยวใกล้จะเติมเจมบ้าน ห้องไปลบ เอ๊ะจับเราหกเลยนะต้องการตามไปเลยอ่ะตามเรื่องบ้าง
เอาเอากระดิกแล้วอุ้ยท่อหัก เรียบร้อย อุ้ยอุ้ย โอเค เดี๋ยว สวยสวยสวย ขึ้นได้อย่างสวยงามครับ เอาลงไหมลงไหม
พูดเขาให้ลองเจ้าสมุดถอยจอมจอม แค่นี้ไม่รอดเลย นี่ไม่ได้สวนไม่ได้รึง เอาสตาร์ทถอยได้โย โซ่โซ่ถอยเด้อถอยเด้อมันจะ
โอ้ดูครับ ทางเขา <laughs> โอ้นี้ไอ้น็อต หลุด ดูครับ
เออใส่คืนเลย
ไปเข้าเมืองต่อ
เออส้มตำอ่ะยังไม่ได้กินส้มตำเลย
เอาไหมเลยเอาไหมคลิป คลิปยังถ่ายไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ย
จับนะ
นะ มองไม่เห็นหรอก
กันเด้อโยโยโยกัน
ถึงถึงสิบนาทีไหมเมื่อกี้ ก็ประมาณค่าแมคโครก็ราวๆพันห้า <laughs> กันเองนะเนี่ย แต่ถ้าคนไม่รู้จักก็ประมาณสามพันห้าประมาณนี้ ดูท่อก่อนเด้อท่อเรือท่อแตก อู้ ดึงอย่างนี้เลยนะ เสียวแหนบด้วยต้องไปเช็คดูแหนบดูอะไรอีก โอ้
คนลุก
ลึกเกิน นี่เท่าเอวเลยนะเนี่ยอย่ามาอย่ามา
ไม่ไปไม่ไปกลับ
กลับ ไม่ไปกลับนุ่นด้านหน้า
นั่นแหละ
เออ
กลับไม่แก่ ฮะถอยกลับถอยปูนมาทางนี้คืน นู้นไปกลับตรงสามแยกข้างหน้าตรงนี้มันมีดอกสามแยกใหญ่ดอก
คุณปูคุณปู อ่ะ ถึงเวลาพักผ่อนครับ เหนื่อยมาโอ้โห ตั้งแต่สี่โมงมั้ง สี่โมงเย็นตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มมั้งเนี่ย สามทุ่มอ่ะกลบให้เขาคืนครับ เพื่อความเรียบร้อยครับ อย่าให้เขาว่าได้ <laughs> เซแม็กดูหมาอ่ะ หมาหมามันยืนดูอ่ะ <laughs> เหมือนมันสงสัยอ่ะ ตูดปัดไหม กลับโกดังคืนครับ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที
นี่ภารกิจ
ทีนี้ก็เซลเล่ก็ต้อง มีค่าน้ำชาให้คนขับแมคโครแล้วเนี่ย เอ้าเซลเซลเล่เขาไปไหนเขาเข้าฝั่งนู่นป่ะ อ๋อ โอ้สายไฟด้วยนะ เกือบถึงครับ นิดเดียว ยาวเลย ไม่มีไฟฉายด้วย โอ้ย แจ๋ว เข้าโกดังคืนครับ <laughs> อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ